ครับตอนนี้เราก็ มา ดูน้ำตรงหน้าประตูนะครับ วันนี้ประตูน้ำเปิดเบามากครับ ก็อาจจะลองมาเฝ้าดู นะครับว่าจะมี ปลาแรดหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปขึ้นเฝ้าเหนือประตูน้ำนะอาจจะเดินลงไปนู่น ไปนู่น นะฮะทางเลาะไปตรงนู้นครับ ไปเดี๋ยวลองไปเฝ้าดูว่าจะมีตัวไหม ครับ นี้เราก็ <laughs> หาพุ่มนะครับ หาพุ่ม โอ้ย ต้นไม้เอ็นนะฮะ อันนี้รากเขา น่าจะทลายลงมา ตอนน้ำมาเนาะ ไปลองเข้าไป
นี่แหละขึ้นไหว
โอ้ยกระแห ไม่ยิงรอปลาแรดอย่างเดียวเลย
ไอ้เพียงใหญ่น่าอยู่
ปลาตะเพียนใหญ่เอาเลยตัวใหญ่ๆตัวเป็นโล
เล็กนี่
หมายเมื่อกี้ ปลากระแหนะครับตะเพียนหางแดงกวนนะครับ เจอแต่ปลาแรดเล็กไม่มีตัวใหญ่เดี๋ยวย้ายหมายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลองดูพุ่มไผ่ล้มนะครับ ในแม่น้ำเนาะ อยู่อยู่อยู่ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ อยู่ โอ้ย โอ้ยพี่โรดแม่งไม่ทะลุด้วย ไม่ทะลุว่ะ พี่โรดมาซ้ำหน่อยเร็ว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  ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย อุ้ยระวังระวังระวัง โอ้ย ไม่ทะลุอ่ะเขาเงี้ยงเดียวด้วย ได้ไหม ระวังลื่นนะ โอ้ รถถือนี่ไว้ก็ได้เดี๋ยวผมตามเอง โอ้โอ้ย
save ไว้นะ
พี่รถถือถือเชือกถือเชือกมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขออนุญาตนะ
save ไว้ save ไว้นะ
อย่าอย่าตึงนะพี่รถอย่าตึงนะ มาละ สองสองเลย พี่พี่ดึงนะพี่ดึงนะ อุ้ยมาเงาเงา
โอ้ยมันรกจัด
มาแล้ว เอาแล้วครับ
โอ้โห
แล้ว
มาสามแล้วเนี่ย
แรดใหญ่
โอ้โห
โอ้ยแรดใหญ่แม่น้ำนครนายก ดูดีไม่ทะลุ
โอ้โหนี่ไม่ทะลุเลยอะเบ็ดอะ
ไม่ทะลุ
ไกลไง
นู่นเนาะตรงแอ่งนู้นเนาะ โอเคครับ
โอ้โห
หมานแล้ว เปิดตาแล้วมินิลำใหม่ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อน
เหลามาพอดีเลยเม็ด
ไซส์ไหนเนี่ยพี่
สองโลครึ่งสามโลอะ
เกือบสามนะ
สามอะ
ได้อยู่นะเกือบเกือบสามเลยนะมันอ้วนนะเนี่ย
สามได้
ไปฝนจะมาแล้วพี่น้อง ต้องหนีกลับแล้วครับเดี๋ยวกลับไม่ทัน ไปไปหาเมนูทำเมนูปลาแรดดีกว่าว่าวันนี้จะทำอะไรกินเออ
เราเพิ่มรักไป